สวัสดีค่ะ นี่คือข้อความจากเทวดาประจำตัวคุณ กองที่หนึ่ง จงเด็ดขาดในสิ่งที่คุณทำอยู่ ใช้ความคิดสร้างสรรค์และทำเสมอต้นเสมอปลาย และคุณจะได้ไปอยู่ในจุดที่มีอำนาจและบารมี กองที่สอง การจบและการจากลา กับสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆ ปัญหาเดิมๆ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ จะทำให้คุณที่เหนื่อยมานานกลับมารักตัวเอง และมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น กองที่สาม ความรักเป็นการเริ่มต้นที่ดี และจะมีข่าวมงคลเกิดขึ้น จะมีชีวิตที่ดีๆ กับคนที่ใช่ และเขาคนนั้นเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณมาพบเจอกัน